ฝันเห็นพญานาค คุณต้องระวังข้อร้ายที่จะเกิดขึ้น แก่คนที่อายุน้อยที่สุดภายในบ้าน มิตรรักจะแปรพักเป็นอย่างอื่น คอยระวังไว้ด้วย คุณควรควบคุมวาจาอย่าพลั้งปากพูดอะไรแบบไม่คิด ความรัก หากคนมีคู่รักคู่ครองแล้ว จะมีช่วงห่างกันมากขึ้น คุณต้องเติมช่องว่างให้เต็มอย่าให้ขาด เดี๋ยวจะงานเข้าไม่รู้ตัว มีคนเอาใจไม่เว้นแต่ละวันจนใครๆก็อิจฉา คุณรู้ตัวหรือเปล่า ช่วงนี้หากคุณคิดจะมีกิ๊กระวังจะโดนจับได้ ดวงการเงินการงาน อาจจะต้องอดทนกับการงานสักนิด และอีกไม่นานโอกาสของคุณน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ ระวังจะเสียเงินก้อนหนึ่งไปกับเหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือเสียเพราะคนอื่น คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่อง เลขนำโชค 1 2 5 9 1 1 3 3 4 6 8 2
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ